นมัสการเจ้าค่ะ
เจริญพรอยู่ดีสบายบ่
สำบายดีเจ้าค่ะฝันหยังบ่ ได้ตัวแดงจึงครึ่งบ่
เออก็ ฝันสิฝันวันจังไดเนาะบัดนี้ฝัน แต่ยอมคนฝันแต่พูดแล้วแต่แต่ฟังแต่งวดแรกพูดแล้วแต่ตอนแรกพูดแล้ว
อืมแต่ต้องวดเหมือนติเจ้าค่ะ
แม่น
อืมจอบอยู่โอ้ยปู่คือบ่มาโทรมาโค้งสุดท้ายเนาะตัดให้แน่นอนสันดอก
โอ้ดิโทรคือเก่าล่ะแต่ว่าก็ รอเวลาว่า แต่ว่าหน้าว่างตอนไหนจะให้เขามาจังซี่นะ
จ้า ค่ะ
ว่ามีคนมาหา
เอาอีกละอู้อย่าเว้าให้คนคิงลูกไหล
เอ้ามาเฮาตามตั้งแต่มือเราไปมาเฮาทุกมื้อนี่แหละ
อืมบ่บอก
เอาอยู่อยู่อ่ะทุกมื้อเลย
ติค่ะ
แต่บ่ออกมาทางนอก
อืมปู่บ่ย่างออกไปเบิ่งแหน่
มันตื่นมันตื่น
มันตื่น ค่ะแม่นมาบอกเลขบอกเบอร์ดอก
แต่ว่า แต่ว่าเลขเราโอสิออกเกี่ยวคือเก่าเลย
ตัวใดล่ะเจ้าค่ะ
คืออยู่นี่นะ
อืมหำฮีหำฮ้อนอยู่นำแม่นบ่จ้ะ
ฮะ
หำฮีหำฮ้อนเลขนำเลขเพิ่นอยู่แม่นบ่
แม่น มันก็ เราบอกมานั่งนครนครบ่มีผีนั่งมานั่งคิดปีกทำนั่นนี่เรื่องกันนะ
โอ้เจ้าค่ะ
เราบ่มาเนี่ยมาให้คิดปีกทำนั่นนี่เรื่องกันเนี่ย
จ้ะ
ซื้อเฮ็ดเองซื้อเองนี่เนี่ยหลายปีเด้
อืม
ต้นบ่มาเนี่ยมาอยู่นำกัน ตลอดตอน มีบินเข้ามาเนี่ยเราบ่ได้ออกมาหลวม
โอ้เจ้าค่ะ
นั่งนั่งนั่งสินะ
โอ้ก็ย้อนเพิ่นไปหาเนาะค่ะเนาะ
ยังว่าตัวก็เอ๊ะเด็กมาบอกตัวใดซะเนี่ย
อืมเลข
มาบอกนะเนี่ย
เลขเกี่ยวนำเพิ่นเนี่ยแม่นบ่
เว้าอยู่ว่า
อืมจ้ะจ้ะจ้ะ
บ่บอกก็ได้บ่บอกก็ได้แต่ละวัน เนี่ย
คันแม่นเพิ่นมาบอกก็เว้าสู่ฟังให้เด้อปู่เด้อ
เว้าอยู่นะ
เจ้าอยู่แล้ว เอาว่าเป็นหยังเบิ่งเอาสูตรหวยคำนวณเท่าไหร่ล่ะปู่โค้งสุดท้ายซะ
เรานี่เขานี่มันก็มี พวกมันไทยเจ็ดศูนย์เนี่ยเน้นให้
อืมปู่อั่นเจ็ดหนึ่งกับเจ็ดศูนย์นี่อาจารย์หลายอาจารย์เด้ สนกันบักสนั่นหวั่นไหวเลยปู่
ยังว่าเลยแต่ว่ามันก็มีส่วนกันหลาย เจ็ดหนึ่งเจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดหนึ่งอะไรกันเลยเนี่ย
อืม
เราก็เบิ่งในเบิ่งกันแต่ว่ามันก็เขาเด็กเขาอยู่ต้นเหนือแค่นั้นดี
จ้ะ
ดีใจเยอะนะเด็กมันเข้ากันนะ
ค่ะ แต่ปู่ให้มาสี่คู่เนาะเจ็ดหนึ่งเจ็ดศูนย์แปดหนึ่งแปดสองแค่นั้น
แม่นไม่ให้หลายตอนนั้นนะ
จ้า
ติดตอนติดตัดออกอยู่เด้หน่อยๆก็มีอยู่เด้แต่ว่ามันสำไหนนอนเสียวมันจะมาบ่นอนแต่นี้ เอาสามตัวไหม
อืม
สามตัวคู่เดียวไหมหางเดียวไหม
จ้า โอ้ปู่คือสิตัดให้ตัวเดียวโคโลเลยติ
เฮ็ดไปหน่อยก็โตนะแต่บางของมันเนี่ยมันมันเข่าอยู่เด้แต่ว่า มัน เข่าแต่มันบ่ค่อยเดินนั่นถ้ามันเดินดีก็มันเดินจักสามหมดนี่เขาที่เขาท่าอยู่
เจ้าค่ะโอ้
จังไหนก็มีส่วนลงจังหวัดถึง
ค่ะ จ้า เอากระสันเขาตัดโค้งสุดท้าย
เลขสามตัวก็เอา หางเดียวกันละ
จ้า
เจ็ดศูนย์สี่
เจ็ดศูนย์สี่
แมน แม่ก็ไปตัดเราตัดเสือ
ค่ะ จ้า
ให้สามตัวเท่านั้นที่ตัดซื้อตัวเลขก็คือ เอฟซีกับพิจารณามันเอาถ้ามีตกไม่ลาบน้ำกัน
จ้า ตัดเด่นสามตัวนี่เนาะ
แมน เลขสองตัวก็มี
อืม
อ่าแปดหนึ่ง
แปดหนึ่ง
แมน ในนี่ที่ซื้อน้ำกับบ่บ่ไปนะกับที่ถ้ามันมา
ค่ะ
อ่าเลขผมร้องคือมันมีเจ็ดหนึ่งกับ เออมีเจ็ดหนึ่งกับแปดสองเนาะ
จ้า
แต่ว่ารอบนี้สุดท้ายพูดตัดให้แค่สองสองหาง
ค่ะ
อืมความฝันโยมบนฝันเนี่ยตีจังที่ก็ได้เด้อ
คือ จ้า
อันที่เห็นอ่าความฝันเนี่ยผู้หญิงเป็นคนฝันเนาะเพิ่นเอาเลขสี่โตไปเนี่ย
ค่ะ
เพิ่นฝันทั้งที่เฮาก็ตีบางที่ก็ได้ เอ่อก็เป็นโตหนึ่งก็สิเป็นเก่าหนึ่งเนาะ
ค่ะ
อืม ลองตีเบิ่งเนาะลองตีนำกันมั่งตีก็ได้มันสิฝันจังซี่บ่ถ้าเป็นผู้หญิงก็สิเป็น เลขสามโตมันก็สิเป็นที่ เอ่อที่เก้าหนึ่งหรือที่เก้าหนึ่งเก้าบ่ล่ะ
จ้า
นี่เลขของฝันนะสิตีเอาตัวเดียวก็ก็ได้นะ
ค่ะ จ้า คือว่าเพิ่นเอาเลขไปแล้วนี่เพิ่นฝันว่าเพิ่นได้กบตัวหนึ่งเนาะปู่เนาะ
แม่นตัวใหญ่นี่เราได้มา
อืม
ขาวคนนั้นเลยหลวงพ่อสิแม่
จ้า
ขาวคนนั้นสิแม่
อืม
ถ้าเลขที่โตไปเชียงให้เพิ่นไปเอาหรอกมันโตมายามแลงน่ะ
จ้า
วันที่หาโทรมาหาสิแม่มัน มาหันแล้วเขาหามันเป็นจังซี่นะ
จ้า
หันบ่หันเอาเพราะว่าเกินไปกับ มันสิออกอยู่นะ
จ้า ในสี่ตัว
ก็ยาก พอกันว่ากินนะมันก็ แต่ก็ให้เป็นคือเป็นทางเงาเนาะ
ค่ะ จ้า คือปู่บอกว่าก็คือสี่คู่นี่ล่ะที่เพิ่นเอาไปแล้วเพิ่นฝันดีเนาะ
บัดนี้งูมาเนี่ยงูงูงูมาหาเนี่ยมาไล่กันมานี่
จ้า
มันก็เคยเป็นจังซี่แหม
อืม
ครับถ้ามันเป็นเก่ามันก็สิออกยามแต่ มันสิเปลี่ยนเปลี่ยนบ่เนาะตอนนี้เป็นในใจเฮียนเนี่ยบอกอย่างที่ไปเลยเป็นน้ำไว้ถ้ามันเกิดคำบอกมันสิจังเนาะบ่ได้เสียกันนำบ่เนาะคือน้ำอยู่เด้
อืม ค่ะปู่
แต่ว่าก็จะไปลงหลายเด้ออย่างที่ก็ได้
จ้า
ลงทุนเก้าบาทสิบบาทเลยเพิ่น มันก็เลขก็เป็นแนวทางคือเก่าหลายจังได๋แม่นที่ว่านั่นก็บ่กล้าว่าสิฟันธงว่า เอ่อสิออกแต่ว่ามันก็ ให้เป็นแนวทางเนาะ
จ้า มันเป็นสูตรหวยคำนวณเนาะปู่เนาะ ปู่คำนวณ
สูตรคำนวณ
จ้า
คำนวณนะ
ค่ะ ก็คือว่าเลขก็ยังเหมือนเดิมคือวิ่งบนล่างอะฟันไปที่เจ็ดเนาะ แต่ว่าก็ร้องแปดแม่นบ่ปู่เลขแลน
แม่นก็คือเก่าตัวเก่าเก่า
จ้า จ้า แต่ว่าเลขที่ชุดเต็มที่ปู่ต่อยมาตั้งแต่ต่องวดก็คือเจ็ดหนึ่ง เจ็ดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดสองเนาะปู่เนาะ
แม่น
เลขสามตัวเจ็ดศูนย์สี่ แปดหนึ่งสอง หกหนึ่งห้า
แม่น
จ้าบัดนี้ปู่ก็เลยสิตัดให้คือโค้งสุดท้ายตัดให้ผู้งบน้อย ผู้บ่บ่มีทุนจังซี่แหมจ้ะปู่
แม่นผู้งบหน่อยผู้มีทุน
ปู่ จ้าปู่คือตัดให้คือเจ็ดศูนย์สี่นี่ตัวเดียวคูรูนี่ให้ตัดเลนเอา ตัดเลนเอากับเจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดศูนย์สี่สี่ศูนย์ประมาณนี้เนาะปู่เนาะตัดเลนเนี่ยหั่น
แม่น แม่น ประมาณนั้น
จ้าแต่ว่าเลขสองตัวปู่ตัดให้แปดหนึ่งเนาะปู่เนาะ
แม่น
หมู่นั่นก็กันกันต่อยๆไว้บาทสองบาทพอได้ปลาถอกปลาทูได้ป่นได้แก้ว
แม่นแปดหนึ่งกับเจ็ดศูนย์นะ
อื
เจ็ดสอง
ม แปดหนึ่งกับเจ็ดศูนย์เด้อปู่ว่าแต่ว่าเลข ตัวนี้
เออเลขธูปดิ
เลขธูปตัวใดปู่
เบิ่งบ่ได้เบิ่งบ่
เบิ่งบ่ออกตัวใดปู่
มันที่ชัดที่เด้อสองห้าห้าสองนะ
สองตัวหนึ่งติปู่เลขธูปอ่ะ
เอาตัวเดียวเด้อตัวหนึ่งมันไปชัดนะ
นั่นติเบิ่งบ่ออกเนาะ มือเบิ่ง
อันตราย ตะกี้เป็นสามตะกี้เป็นศูนย์นะ
อืมแต่ว่าเห็นแค่สองหาตัวเดียวคือเป็นเลขธูปที่จุดวันพระเนาะปู่
สองห้า แม่นแต่ว่า คือเบิ่งหันนี่มันมันเป็นเลขสองออกหน้าเด้
จ้า
วันนี้ผู้ไม่จับเอาเลขเจ็ดออกหน้ามันก็เลยเป็นตรงๆอ่ะนะ
อืมมันก็เลยได้เป็นเลขธูปเนาะวังหันเนาะเจ็ดสอง
แม่นนั่นนี่ก็ ที่แรกก็ตอนที่แรกอ่ะยำแรกมันไทยไว้น่ะ
อืม
มันเป็นสองศูนย์เนี่ย
จ้า
บัดยามเช้ามันเป็นสองห้าได้ยังไงแสดงงงเลยเนี่ย
นั่น ว่าแม่นเพิ่นสิมาให้โชคบ่น้อเนาะ
ก็ยังมาแล้ว ก็เลยว่า
อืม
เอา หาสองตัวเดียวโผล่เลย เลขถูก
อืมจ้าแต่ว่าก็เป็นแนวทางเนาะสำหรับเลขธูปวันพระคันผู้ใดมักเลขธูปก็เลขธูปแต่ว่าเลขสูตรปู่นี่อย่าทิ้งอย่าปะเด้อเดินดีเนาะปู่เนาะ
แม่น แม่น
อืมเลขเรียนนี่ก็จอบเบิ่งผู้ใดมักเรียนก็ได้
แม่นไอ้โค้งไทยแล้ว
จ้า ค่ะ อันนี้ก็คือโค้งสุดท้ายของปู่ผู้งบน้อยดอกว่า ผู้ใดมีงบแน่ก็ต่อยไว้ให้เบิดทุกตัวละสี่ตัวเนาะปู่เนาะ
งบ แม่นผู้ใดมีงบหลายกัน ไปไปแต่เราก็ประเทศไปที่ตัวนี้
แม่นไปมาเด้อปู่เด้อตัวเลขก็ได้
ยังว่าอยากให้ที่มันมันทุกผู้ทุกคนเลยนะ
จ้าจ้า
ยังไงก็ เบิ่งเอาไปทุกที่ก็อยู่ดีสมัยทุกคนดูแลสุขภาพ
จ้าปู่มันเจ้าค่ะ
เจริญพร